สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาคสองนะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ หากจะถามว่าใครมีความสามารถในการปราบปรามและโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดภายในโรงเรียนเจิ้นเทียน คำตอบก็คงไม่ใช่เย่อู่ชิงหรืออีเมิ่งตี แต่เป็นวิญญาจารย์ศึกระยะไกล ผู้ครอบครองคันสอนบุพาอินทนินที่แข็งแกร่งซึ่งมีชื่อว่าถังเซียวเลย แต่อย่างไรก็ตามวิญญาณยุทธของถังเซียวเลยก็มีข้อบกพร่องมากมาย นั่นคือคันสอนบุพาอินทนินของเขาต้องใช้วงแหวนวิญญาณของตัวเองเพื่อเป็นลูกศร และเมื่อเขายิงวงแหวนวิญญาณทั้งหมด พลังวิญญาณของเขาก็จะถูกเผาผลาญหมดทันที ซึ่งเขาต้องนั่งสมาธิอย่างอดทนเพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณของตัวเอง เฉพาะเมื่อวิญญาณของเขากลับคืนสู่สภาวะสูงสุดเท่านั้น เขาจึงจะสามารถปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณอีกครั้งได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ เขาสามารถยิงลูกศรได้ห้าดอกเท่านั้นในการต่อสู้ครั้งนี้ และหลังจากยิงลูกศรทั้งห้านี้ เขาก็คงจะถูกสังหารได้โดยง่าย ข้อบกพร่องดังกล่าวอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับวิญญาจารย์ แต่เขาก็ยังสามารถเป็นตัวแทนของโรงเรียนเจิ้นเทียน เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ต่อหน้าผู้คนมากกว่าหมื่นคนได้ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเพราะข้อดีของเขาที่สามารถชดเชยข้อบกพร่องของเขาได้ นั่นคือพลังการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัว แม้ว่าการเผาผลาญพลังวิญญาณอย่างน่าสะพรึงกลัวนี้จำกัดให้เขาสามารถโจมตีได้เพียงไม่กี่ครั้ง แต่กลับทำให้เขามีพลังการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัว และเขาก็ไม่จำเป็นต้องรวบรวมพลังวิญญาณเหมือนกับปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังของเห่อไช่โถ เช่นนั้นเมื่อเขาทำการเปรียบเทียบแล้ว แม้แต่อี้เมิ่งตีหรือเย่อูชิงก็ยังต้องระมัดระวังถังเซียวเลย ขณะที่เขาก็ยังมีวงแหวนวิญญาณอยู่บนร่างกาย วิธีเดียวที่พวกเขาจะมีโอกาสชนะคือการทำให้เขาสูญเสียวงแหวนวิญญาณทั้งหมด ในเวลานี้แสงสีเหลืองที่พุ่งราวกับสายฟ้ากำลังจะมาถึง แต่เห่อไช่โถก็ยังคงรวบรวมพลังไม่เสร็จสิ้น เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และก็ไม่สามารถหลบการโจมตีที่พุ่งเข้ามาหาเขาได้เช่นกัน ในทางกลับกัน ทางด้านเสียหลางก็ได้ข้ามผ่าน ห้าสิบ เมตร ด้วยการจู่โจมอย่างดุเดือดของเขา ซึ่งเขาก็ได้เข้าสู่ระยะการโจมตีของเขาภายในเวลาหนึ่งอึดใจ ซึ่งในตอนนั้นเองเด็กสาวที่มีวงแหวนยานสองวงก็ได้ก้าวออกมาโดยที่ทางเซียวเลยและเซียวหลางไม่ทันสังเกตเห็นหม้อขนาดใหญ่สีดำสนิทก็ปรากฏขึ้นไม่ไกลจากร่างกายของเหิงไช่โถโดยไม่มีการแจ้งเตือนใดๆล่วงหน้า ทันทีที่ลูกศรแสงสีเหลืองกำลังจะโจมตีเหิงไช่โถ หม้อนั้นก็เริ่มเป็นเสียงคำรามดังกึกก้อง ขณะที่หม้อขนาดใหญ่มากมาทำมุมขวางลูกศรไว้ราวกับว่ามันมีตาคู่หนึ่ง ก็เกิดประกายไฟริบระยับและการระเบิดที่เจาะหูซึ่งปะทุขึ้นมาจากหม้อขนาดใหญ่ปรากฏเป็นร่องที่ถูกตัดผ่านบนพื้นผิวของมันหลังจากนั้น ลูกศรแสงสีเหลืองก็เบี่ยงออกไปเล็กน้อยซึ่งเกือบจะพุ่งผ่านไหล่ของเหิงไช่โถขณะที่มันกระเด็นไปทางเกาะกำบัง เสียงหวีดหวิวก็ดังก้องน่าแปลกใจกว่านั้นคือมีรูเล็กๆปรากฏขึ้นที่เกาะกำบังที่สร้างขึ้นโดยวิญญาจารย์หนึ่งร้อยแปดคนทำให้เกิดเสียงแปลกๆแม้ว่ามันจะได้รับการซ่อมแซมทันทีและลูกศรสีเหลืองนั้นก็ได้หายไปอย่างสมบูรณ์แต่หลุมนั้นก็ยังคงมีอยู่อย่างชัดเจนเห็นได้ชัดว่าพลังเจาะทะลุของลูกศรที่มาจากทางเซียวเลยนั้นน่าทึ่งเพียงใด ช่างเป็นการตัดสินใจที่แม่นยำจริงๆทางเซียวเลยมองไปที่เซียวเซียวด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยขณะที่เขาพึมพำและเมื่อเขาเห็นวงแหวนยานที่สองของนางเขาก็อดไม่ได้ที่จะหรี่ตาลงและประกายสีม่วงที่อยู่ในดวงตาของเขาก็เปล่งประกายมากยิ่งขึ้น ถูกต้องนี่คือการตัดสินใจอย่างแม่นยำของเซียวเซียวซึ่งหัวอีเหาก็ไม่สามารถใช้พลังจิตจำนวนมากเพื่อช่วยพวกเขาได้เนื่องจากการแข่งขันนัดที่สามที่เขาต้องเข้าร่วมเช่นนั้นทั้งหมดนี้จึงเกิดจากตัวของเซียวเซียวเองซึ่งนั่นก็เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับนาง แม้ว่าดวงตาของนางจะตามความเร็วของลูกศรของทางเซียวเลยไม่ทันแต่นางก็สามารถเปิดใช้งานหม้อพัดพาของนางได้ทันท่วงทีเพื่อเปลี่ยนทิศทางของลูกศรนั้น ทว่าทางเซียวเลยก็ได้ยกคันศรบุปผาอินทนิลขึ้นเป็นครั้งที่สองซึ่งลูกศรของเขาก็ยังคงเป็นสีเหลืองในครั้งนี้แต่กลับให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงซึ่งก่อนหน้านี้เขาใช้ลูกศรที่รวดเร็วแต่คราวนี้ลูกศรเขาก็เต็มไปด้วยการกดขี่อย่างบ้าคลั่งและในตอนนี้เสียหลางก็ได้พุ่งออกมาเกินสิบเมตรแล้วซึ่งความเร็วของเขาก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จู่ๆเสียงแห่งความโศกเศร้าก็ดังขึ้น เห็นได้ชัดว่าเสียงนี้เฉียบคมและรุนแรง ซึ่งทางเซียวเลยและเสี่ยวหลางต่างก็ตกใจเมื่อได้ยินมัน ซึ่งในเวลาเดียวกันพวกเขาก็เคลื่อนไหวช้าลงในชั่วขณะหนึ่ง อย่าประมาทผลลัพธ์ของความเร็วที่ลดลงในทันทีนี้ เพราะการเคลื่อนไหวช้าลงนี้ทำให้เสี่ยวหลางที่พร้อมจะโจมตีเซียวเซียวและเหอเชโถก็ต้องหยุดไปหนึ่งจังหวะ ขณะที่ลูกศรของถังเซียวเลยก็ล่าช้าไปครู่หนึ่ง ซึ่งสามารถยื้อเวลาให้กับเหอไช่โถได้มากขึ้น มันคืออะไรกันอาวุธวิญญาณงั้นหรือ ทางเซียวเลยและเสี่ยวหลางต่างก็ถูกดึงดูดความสนใจไปทางขลุ่ยยาวที่อยู่ในมือของเซียวเซียว ไม่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่อาวุธญาณเพราะวงแหวนยานสองวงที่อยู่รอบตัวเซียวเซียวก่อนหน้านี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นวงแหวนยานวงเดียวแล้ว ซึ่งในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมหรือตัวแทนจากโรงเรียนอื่นๆในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จึงส่งเด็กสาวที่อ่อนโยนเช่นนี้มาเข้าร่วมการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงทั่วทั้งอาณาจักรนั่นเป็นเพราะว่าเด็กสาวคนนี้เป็นวิญญาณจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ ซึ่งมีสภาพไร้ขีดจำกัดในที่นี้ก็มีโรงเรียนใดบ้างที่มีคนที่มีวิญญาณยุทธคู่ ถ้าหากเซียวเซียวเป็นคนที่มีวิญญาณยุทธคู่ เช่นนั้นวิญญาณยุทธคู่นั้นก็หมายความว่านางจะมีอนาคตที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งในช่วงเวลาสั้นๆนี้ก็ไม่มีใครกล้าที่จะดูถูกเซียวเซียวอีกต่อไป สายตาที่มองมาที่นางก็เริ่มร้อนแรงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับอาจารย์ผู้ดูแลทีมต่างๆ พวกเขาทั้งหมดมีความคิดเดียวกันว่าจะดีแค่ไหนหากนางอยู่ในโรงเรียนของพวกเรา หลังจากที่เสี่ยวหลางเคลื่อนไหวช้าลงครู่หนึ่ง เขาก็ไม่ได้เร่งความเร็วในทันทีทำให้ช่วง ยี่สิบ มิตรสุดท้ายนั้นสั้นลง ซึ่งแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน ในทางตรงกันข้าม เขาก้มตัวลงราวกับว่าเขากำลังจะกลืนกินใครสักคน นี่คือความร่วมมือกัน ความร่วมมือระหว่างเขากับทางเซาเลย เพราะในตอนนี้ลูกศรที่สองของทางเซาเลยก็ได้มาถึงแล้ว คราวนี้เสียงหวีดแหลมที่มาจากลูกศรก็รุนแรงกว่าครั้งก่อนมาก และมันก็ไม่ใช่แค่ลำแสงที่เหมือนกับก่อนหน้านี้ แต่เป็นลูกบอลแสงที่ใหญ่เท่ากับขนาดของแตงโม หากใครสามารถมองเห็นลูกศรแสงสีเหลืองที่ลอยอยู่ได้อย่างชัดเจน บุคคลนั้นคงจะเห็นได้ทันทีว่าลูกศรสีเหลืองสายกระจ่างนั้นกำลังหมุนด้วยความรวดเร็วอยู่กลางอากาศ นี่คือทักษะญาณที่สองของถังเซาเลย มีชื่อว่าลูกศรเกลียว ลูกศรแห่งการทำลายล้าง พลังเจาะทะลุทะลวงของมันก็ไม่มากเท่ากับลูกศรก่อนหน้านี้ แต่พลังทำลายล้างนั้นก็เหนือกว่ามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แรงระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวที่มาพร้อมกับมัน วินาทีต่อมาก็ไม่มีใครคาดคิดว่าเซียวเซียวจะละทิ้งเหอไช่โถและก็รีบวิ่งออกไป ไม่ นั่นไม่เรียกว่านางละทิ้ง เพราะนางใช้ร่างกายของตัวเองขวางกั้นเหอไช่โถและก็รีบวิ่งไปที่เสียหลาง หม้อสีดำที่เคยปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้ก็ได้หายไปแล้ว พร้อมกับการพุ่งไปข้างหน้าของเซียวเซียว จากนั้นลำแสงสีดำสามสายก็ส่องประกายออกมาจากร่างของเซียวเซียว แม้ว่าเซียวเซียวจะเป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ ซึ่งมีอนาคตที่ไร้ขีดจำกัด แต่ปัจจุบันนางก็ยังคงเป็นเพียงวิญญาจารย์ที่มีสองแหวนญาณเท่านั้น ซึ่งนางยังคงอ่อนแอมาก เมื่อเผชิญหน้ากับทางเซียวเลยและเซียวหลาง แต่นางก็ยังคงตัดสินใจพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่ลังเล สายตาของเหินไช่โถก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทันที และก่อนที่เซียวเซียวจะพุ่งออกไป นางก็กระซิบเบาๆกับเขาว่า รุ่นพี่เหอ ข้าทำได้เพียงเท่านี้ ที่เหลือข้าขอฝากท่านด้วย เออใช่โถเป็นคนที่มีขนาดร่างกายใหญ่ที่สุดในบรรดาเจ็ดประหลาดแห่งซือและเคอร์ ซึ่งในขณะที่เซียวเซียวนั้นก็เป็นคนที่ตัวเล็กที่สุด ใครๆก็จินตนาการได้ว่าเขารู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆยืนอยู่ข้างหน้าเขาเพื่อเผชิญหน้ากับราชาญาณและปรมาจารย์ญาณ ทันใดนั้นภาพของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่เขาไม่เคยให้ความสนใจเป็นพิเศษก็ถูกประทับไว้ในส่วนที่นุ่มนวลที่สุดภายในหัวใจของเห่อไช่โถ เขาจะไม่มีวันลืมดวงตาที่แน่วแน่ของเซียวเซียวขณะที่นางมองมาที่เขาและใบหน้าเล็กๆที่น่ารักและไร้เดียงสาของนาง เซียวเซียว เห่อไช่โถตะโกนออกมา เขากัดฟันแน่นและก็ใช้กำลังทั้งหมดเพื่อปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขา เนื่องจากความเร็วของการบีบอัดพลังวิญญาณที่ไหลเข้าสู่ปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังนั้นเร็วเกินไป ทำให้เส้นเลือดของเขาได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เป็นผลให้เส้นเลือดเล็กๆก็เริ่มมีเลือดไหลซึมออกมาจากผิวของเขา และบนหน้าผากของเขาก็เผยเห็นเส้นเลือดอย่างสมบูรณ์ ราวกับว่าร่างกายของเขาจะระเบิดจากพลังวิญญาณของเขาเองได้ตลอดเวลา ใบหน้าเล็กๆของเซียวเซียวดูเย็นชาเล็กน้อย แต่สายตาของนางก็เต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะต่อสู้ แม้ว่านางจะรู้ว่าคู่ต่อสู้คนใดในสองคนที่อยู่ข้างหน้านางสามารถเอาชนะนางได้อย่างง่ายดาย หรือแม้แต่บทขยี้นางหากพวกเขาต้องการ แต่นางก็ยังคงตัดสินใจที่จะพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่ลังเล ความรุ่งโรจน์ของสื่อเลเคอร์ไม่ได้เป็นเพียงของรุ่นพี่เท่านั้น แต่ยังเป็นของนางด้วย รวมถึงหัวอี้หาวและหวังตง มันเป็นของคนสามคนที่อ่อนแอที่สุดด้วยเช่นกัน สำหรับการแข่งขันก่อนหน้านี้ หัวอี้หาวได้มีบทบาทสนับสนุนมากมาย แม้แต่หวังตง ก็มีส่วนร่วมในการปลดปล่อยเส้นทางสีทองเคียงข้างเขา คนเดียวที่ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือนาง เซียวเซียวไม่เคยทำอะไรให้ทีมเลย นางก็เป็นบุคคลเบื้องหลังในสายตาของคนอื่นๆเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่เซียวเซียวรู้สึกในใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป้ยเป่ยส่งนางออกไปพร้อมกับเหอไช่โถ ความรู้สึกในหัวใจของเซียวเซียวจึงยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีก นางถูกใช้เพื่อหลอกล่อคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งและทำลายทิ้ง ในฐานะวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ เซียวเซียวมักจะเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง เช่นนั้นนางจึงตัดสินใจว่าไม่ว่านางจะแพ้หรือชนะ นางจะต้องทำทุกวิถีทางให้ดีที่สุดในการประลองนัดนี้ เช่นนั้นในช่วงเวลาที่สำคัญนี้นางจึงรีบพุ่งออกไป ลางสังหรณ์ในใจของนางนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และนางก็พบว่าตัวเองสามารถสัมผัสได้ถึงเวลาที่เหอไช่โถต้องใช้เพื่อรวบรวมพลังของปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังให้เสร็จสิ้น และนางก็รู้ว่าครั้งนี้นางต้องต่อสู้เพียงยื้อเวลาให้เหอไช่โถรวบรวมพลังวิญญาณมากขึ้น ทางด้านเสียหลางก็รู้สึกใจสั่นขณะที่เขาเห็นเซียวเซียวพุ่งมาข้างหน้าเขา เห็นได้ชัดว่าเด็กสาวที่อยู่ข้างหน้าเขาดูอ่อนแอกว่าเขามาก แต่ใบหน้าที่มีเสน่ห์ของนางกลับเปล่งประกายด้วยแสงเจิดจ้า นางพุ่งเข้ามาโดยไม่ลังเล นางอยากตายหรือไง นางคิดว่าลูกศรของถังเซียวเลยสามารถต้านทานได้อย่างง่ายดายงั้นหรือ นางบ้าไปแล้วหรือไง ซึ่งในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ เซียวหลางกำลังครุ่นคิดถึงเซียวเซียวอย่างสมบูรณ์ เด็กสาวที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่เพียงแต่งดงามเท่านั้น แต่ยังมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ นอกจากนี้ความกล้าหาญของนางก็มีผลต่อความรู้สึกของเขาจนเขาไม่มีแผนที่จะโจมตีกลับด้วยซ้ำเซียวเซียวที่ด้านล่างสนามประลองหัวอี้หาวหวังตงเป้ยเปยและอาจารย์หวังต่างก็อดไม่ได้ที่จะร้องออกมาพร้อมกันซึ่งเดิมทีนี่เป็นนัดที่พวกเขาวางแผนจะยอมแพ้แต่เซียวเซียวกลับไม่มีความตั้งใจที่จะยอมแพ้เลย เมื่อลูกศรแห่งการทำลายล้างใกล้มาถึงแม้แต่ทางเซียวเลยเองก็ถูกผลกระทบจากความกล้าหาญของเซียวเซียวเช่นกัน ขณะที่นางกำลังเผชิญหน้ากับความตายแต่เขาก็ไม่สามารถเรียกลูกศรที่ยิงออกไปให้กลับคืนมาได้ซึ่งยิ่งไปกว่านั้นคือสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนเจิ้นเทียนเช่นนั้นเขาจึงต้องกัดฟันและปล่อยการโจมตีของเขาต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่สายตาของเขากลับจ้องมองไปทางผู้ตัดสินโดยไม่รู้ตัว ใช่แล้วผู้ตัดสินผู้ตัดสินก็ได้พุ่งไปแล้วซึ่งเขาอยู่ห่างจากบริเวณที่ทั้งสองฝ่ายจะปะทะกันไม่ถึงสามสิบเมตรแต่ระยะทางสามสิบเมตรนี้แม้แต่มหาปราชญาณที่มีเจ็ดแหวนก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ทันเวลา ในตอนนั้นเองดวงตาของเซียวเซียวก็ส่องแสงสว่างไสว ทันใดนั้นแสงสีขาวที่รุนแรงก็พวยพุ่งออกมาจากร่างกายของนางแล้ววงแหวนยานสีเหลืองสองวงของนางก็เปล่งประกายด้วยแสงที่งดงามราวกับว่ามันกำลังลุกโชนหม้อสามใบที่อยู่ข้างหน้านางก็ประสานเข้าด้วยกันจากนั้นก็พุ่งตรงไปยังเสี่ยวหลาง นี่คือการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของเซียวเซียวที่มีชื่อว่าสมบัติแห่งแผ่นดินหม้อสั่นสะเทือน การเคลื่อนไหวของเสี่ยวหลางก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าถึงขนาดที่เขาปลดปล่อยทักษะออกมาล่าช้าไปเล็กน้อย พลังมหาศาลที่อยู่เหนือจินตนาการของเขาก็เริ่มผลิบานออกมาอย่างสมบูรณ์ขณะที่หม้อสั่นสะเทือนของหม้อสะกดวิญญาณสามภพก็ได้ส่งผลต่อเขาอย่างสมบูรณ์เป็นผลให้เขาอยู่ในสภาวะหยุดนิ่งชั่วคราว ทันทีที่แรงระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวมาถึงเสี่ยวหลางเขากลับไม่รู้สึกโกรธเลยเขาเพียงแค่รู้สึกชื่นชมที่มีต่อเด็กสาวผู้กล้าหาญที่อยู่ตรงหน้าเขาเท่านั้นขณะที่ใช้พลังวิญญาณทั้งหมดเพื่อปกป้องตัวเอง ถูกต้องเซียวเซียวทำดีที่สุดแล้ว เด็กสาวที่ใช้พลังวิญญาณยังไม่ถึงระดับอัคราจารย์ญาณที่มีสามแหวนก็ได้ปิดกั้นพลังที่มาจากปรามาจารย์ญาณที่มีสีวงแหวนอย่างสุดกำลังทำให้เขาได้รับบาดเจ็บโดยใช้ความแข็งแกร่งของคู่ของเขาโดยอาศัยความแข็งแกร่งของนางเอง อีกทั้งนางก็ยังสามารถปิดกั้นการโจมตีของราชันญาณไปพร้อมๆกัน ใครจะสามารถขออะไรนางได้ไปมากกว่านี้อีก สำหรับวิญญาณยุทธก็เป็นรากฐานของวิญญาจารย์ทุกคน ทันทีที่หม้อสะกดวิญญาณสามภพของเซียวเซียวแตกออกเป็นเสียงๆร่างกายของนางก็ราวกับถูกกระแทกด้วยค้อนยักษ์ ร่างกายของนางล้มลงกับพื้นทันที พร้อมกับมีเลือดที่ไหลออกมาจากทวารทั้งเจ็ด และนางก็ได้หมดสติไปอย่างสมบูรณ์ ดวงตาของเห่อไช่โถก็กลายเป็นสีแดงในขณะที่เขาคำรามอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้นมิ่งหมอกสีแดงเลือดก็ปะทุออกมาจากร่างกายของเขา กระบวนการรวบรวมพลัง ซึ่งเดิมทีต้องใช้เวลาอีก ห้าถึงสิบ วินาที จึงจะเสร็จสมบูรณ์กับเสร็จสิ้นได้ภายในทันที ปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังขั้นสุดก็อัดแน่นด้วยพลังมหาศาล และก็กลายเป็นเปลวไฟสีขาวในทันที ความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้กับน่าสะพรึงกลัวก็ได้แผ่ซ่านไปทั่วทั้งสนามประลอง สำหรับวิญญาจารย์หนึ่งร้อยแปดคนที่ดูแลเกาะกำบังก็ได้บีบอัดพลังวิญญาณของพวกเขาถ่ายเทไปยังเสาโลหะสีทองที่อยู่ข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวทำให้เกาะกำบังรอบสนามกลายเป็นสีเหลืองเข้ม
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ